ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังเขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมดราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ หาให้เจอสิ ฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นแหละ
ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้ครับ เราจะมาแถลงไขกันนิดนึงกับ
出航だ。
Area พิเศษ Hellmeppo โคบี้นั่นเองนะครับผมคู่นี้ครับ Area พิเศษนั้นเรียกว่าจะว่าง่ายมันก็ง่าย จะว่ามันยากมันก็ยากนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่ผ่านเนี่ย ผมจะมาอ่าชำแหละเลยแล้วกันนะครับว่าใครโจมตียังไงกี่ turn แล้วจะตียังไงจะได้เห็นชัดๆกันแล้วก็แก้ทางได้ถูกนั่นเองนะครับผมโอเค ทีมในวันนี้ครับพิเศษมากๆกับทีมสายพลังบุญที่มี เอช พี มหาศาลเอาละครับโคบี้เมปโปเบสช็อตนั่นเองไปดู area พิเศษกันเลย เอาละครับมีกระตุกเล็กน้อยครับเสียงหายไปเลย เอาละครับเลเวลผมจะ up ด้วยแล้วตอนนี้ค่าพลัง สามสิบ พอดีพอดีเลยนะครับโอเคไปเลยดีกว่าครับในระดับ Expert เนาะไปรีวิวดูกันก่อนในระดับ Expert เนี่ยคนไม่ผ่านกันเยอะครับระดับ Elite ยังง่ายๆนะค่า เอช พี ค่าพลังป้องกันของตัวละครอย่างเจ้า Hellmeppo โคบี้เนี่ยเรียกว่า ยังน้อยยังน้อยก็เลยผ่านกันสบายๆนะครับเราก็โดนโจมตีอย่างเบาๆด้วยก็เลยชิวๆนั่นเองไหนใครตั้งใครตั้งกัปตันอ่ากัปตัน Vista ดาบดอกไม้บองไม่มีเลยเหรออ๋อเจอแล้วนะครับขอบคุณคุณแอร์ไลน์นะครับผมโอ้โหแจ่มมากๆเลย Level Max ด้วยนะครับ อ่าทีมในวันนี้ครับหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผม ต้องการเลือดเยอะๆเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทีมเลือดเยอะๆอ่ะมันจะสามารถต่อกรกับ คู่ต่อสู้ที่อัดกันอย่างหนักหน่วงได้ขนาดไหนนะครับคู่ต่อสู้อัดกันแบบไหนบ้างเพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วยนะครับว่ากี่ turn กี่ turn โจมตีแบบไหนนะครับไปลุยกันเลย <coughs> อ่าแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ <laughs> ผมไม่ใช้เรือ Going Merry ด้วยนะเออ นะครับผม <coughs> เอาละครับเดี๋ยวไว้ดูกันท้ายคลิปว่าทำไมทำไม <laughs> ไปดูกันก่อนครับเกมนี้ครับตอนนี้ครับทีม Vista ดาบดอกไม้ของผมครับเลือดอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน เลยคุณผู้ชมว้าวเอาละครับสำหรับ wave แรกๆนั้นผมก็ขอตีผ่านไปเลยนะ ถ้ามันตายนะ มันตายไหมเนี่ย โอ้โหทำไม เราตีเบาขนาดเนี้ย โอ้โหไม่ใช้แมรี่แล้วแบบ ง่อยมากเลย <laughs> เห็นไหมครับการไม่ใช้แมรี่ level max เนี่ยมันง่อยมากเลยนะทุกอย่างมัน drop ลงทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมมี พลังโจมตีคูณจากความสามารถกัปตันเท่านั้นเองนะครับผม ก็เลยจะดูง่อยๆนะครับแม้ตัวตัวละครเลเวลจะสูงมากก็ตามนะครับโอเค wave ที่สองก็ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมสามารถตีตาม turn ได้สบายๆเลยนะครับผม และที่ผมเลือกตัวละครมาเนี่ยไม่ได้เอาโจมตีแรงอะไรเลยครับคุณผู้ชม เรียกว่าอะไร เอาเลือดเยอะ <laughs> ต้องการเอาเลือดมาแทงให้คุณผู้ชมดูครับว่า ฝั่งศัตรูเนี่ย เขา อัดเรามาเนี่ย อ่าเขาจะ เรียกว่าเขาจะอัดเรามาในรูปแบบไหนบ้างนะครับมาดู wave ที่สามว่ายังไง อ่า wave ที่สามเป็นเพนกวินนะเพนกวินโจรสลัดสีเหลืองครับ เราก็ผ่านไปเลยแล้วกัน โอ้โหผมนี่กด miss รัวๆเลย นะครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะผมยังไม่โดนโจมตีนะโอเคตั้งใจเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผู้ชมจะแบบพี่บอยทำอะไร <laughs> โอเค สาม wave แรกไม่มีอะไรนะผมรู้สึกว่าตัวนี้ถึกแล้วนะครับอือหือโอ้โหบาซูก้ายิง ห้าพัน คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าโดนโจมตีกันเล่นๆนะเนี่ยผมโดนไปดอกหนึ่งนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะแต่ด้วย เอช พี หกหมื่น นี่ก็ นะ ก็ไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า wave นี้ว่ายังไง โอ้โห หนึ่ง turn หมดเลยนะครับผมว่ายังไงดีนะ มี level max อ่าไม่ใช่ถ้าไม่ตาย max สองคนครับ ผมไปใช้ท่าไม้ตายของบาร์กี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมในการเปลี่ยนสล็อตเนื้อให้กลายเป็นสล็อตสายพลังบุญครับ อือหือตอนนี้มีออร่าที่เท้ากันสามคนเลยทีเดียวอ่ะไล่ตีกันไปนะครับผม ต้องแบบนี้ดิ โอ้โหกด miss เฉย โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตีไม่แรงนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะไม่รุนแรงเท่าไหร่ ถือว่าพอรับได้นะ พอจะรับ damage ได้อยู่นะฮะ ห้าพัน นี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผม เอาว่ายังไง wave นี้ครับ ทำไมเราไม่เจออ่าเฮเมโปเนี่ยหรือมันไม่มานะครับผมเฮเมโปอยู่ wave ไหนผมลืมไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะดูดูกันไปครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมว่า จะชาร์จชาร์จชาร์จเลือดกระเตาหน่อย <laughs> นะครับผม รู้สึกว่าเลือดเราจะหมดนะครับกินเนื้อกินเนื้อกันนิดนึงนะฮะเต่าตีแปดร้อยเองชิวๆนะครับผม <laughs> เอาละครับ wave ที่หกใครครับ เอามาแล้วครับผม First Strike ก่อนเลยสำหรับ Hellmeppo นั่นเอง โอ้โห สามพัน ครับ เหมือนจะเจ็บนะครับผมอ่าอันดับแรกเลยผมจะเก็บลูกน้องเขาก่อนเลยนะครับ เพื่อจะเราจะได้มาดูตัวบอสกันว่า อ่า โจมตีได้รุนแรงขนาดไหน โอ้โห อ่าลูกน้องก็ไม่ถึกมากนะครับ นี่ครับผมโจมตีเจ็ดร้อยยี่สิบเองเหรอ เจ็ดร้อยยี่สิบเองคุณผู้ชมไม่เยอะนะ เอาละครับนี่ turn แรกเขาโจมตีมาเจ็ดร้อยยี่สิบหลังจาก First Strike สามพันสามร้อยนะครับผม เอาละครับผมเริ่มกดโรบินแมนแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ turn ที่สองครับก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับผมอ่ะไล่ damage ไปครับคราวนี้ผมจะโจมตีให้เขาเลือดลดเยอะๆหน่อย เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังโจมตีเจ็ดร้อยยี่สิบอยู่นะครับเลือดประมาณครึ่งหลอดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะผมอยากยิงพิษใส่เลยอ่ะ <laughs> เอ็ม เอช ไฟว์ ไป แหมช่วยกันลดหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเออนอนแบบนั้นหน่อยแบบน่าจะดีนะครับแล้วก็เห็นสล็อตเนื้อแบบนี้ครับก็ใช้ท่าไม้ตายของโคบี้เอ้ยไม่ใช่ท่าไม้ตายของนี่เลยบักกี้ครับชื่อคล้ายๆนะครับผมเปลี่ยนสล็อตเนื้อเป็นสล็อตบุญนะครับผมในการโจมตีให้รุนแรงขึ้นนั่นเอง ตบ ถึกนักใช่ไหมถึกนักใช่ไหมเอาละครับสี่ turn ก็ยังเจ็ดร้อยยี่สิบอยู่นะครับผมเอาละครับ turn ที่ห้าว่ายังไงดูซิกินเนื้อโชว์อ่ะ จะตายแล้วไหนๆก็จะตาย <laughs> นะครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ครับ ก็ยังเจ็ดร้อยยี่สิบอยู่ครับผมอ่า turn ที่ห้าก็ยังเจ็ดร้อยยี่สิบอยู่นะ อ่าตีเล่นละตีเล่นละ <laughs> จะตายนะ <laughs> นี่ตีเล่นนะ นะครับผมโอเค เอาละครับ พอ turn ที่หกครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับเฮลเมปโปครับ turn ที่หกเขาจะเริ่มโจมตีเราเป็นหมื่น <laughs> อย่าอยู่กับเฮลเมปโปนานครับหลังจากนั้นเขาจะโจมตีเป็นหมื่นใส่เราครับอัดท่าไม้ตายใส่เราเลยนั่นเองนะครับผมก็ระวังกันสักนิดนึงนะครับหลังจาก turn นั้นก็จะโจมตีแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับผมรีบเก็บเขาเลยครับโจมตี First Strike แล้วเขาจะโจมตีเราทีละเจ็ดร้อยยี่สิบเบาๆนั่นเองนะครับคราวนี้ได้เวลาสู้กัน อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลฮัลโหลสายหลุดโอเคครับได้เวลาสู้กันจริงๆจังๆแล้วขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผม โอเค ผ่านไปนะครับ ได้เวลาเจอกับบอสโคบี้แล้วนะครับสำหรับ Expert นี้จะไม่มีลูกน้องนะ มาตัวเดียวๆเลยนะครับ เอาละครับ ผมก็จะทำการโจมตีให้มันหนำใจกันสักนิดหนึ่งนะฮะ กดพลาดไปทีหนึ่ง แสนเดียวเอง โคบี้โจมตี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผม ถือว่ารุนแรง ถือว่ารุนแรง ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับ อ่ะ มาไล่ damage กันดูครับ โอ้โห กด miss อีกแล้ว อุ้ย มี power up ด้วยครับคุณผู้ชม ถ้า เอช พี เขาลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็ประมาณเนาะ ประมาณครึ่งหลอดครับคุณผู้ชม เขาจะมีการชาร์จครับ ชาร์จทีหนึ่ง แล้วก็โจมตีเราอีกทีหนึ่งนั่นเอง อ่ะ ดูครับว่า damage จะรุนแรงขึ้นขนาดไหนนะครับผม โอ้โห โอ้โห เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ยังไม่สุดนะ นี่คือ อ่า แบบยังไม่สุดนะครับ คุณผู้ชม ถือว่าโจมตีได้รุนแรงมากๆ เอาล่ะ อ้าว สุดแล้วไง ไหนมาดูครับว่าเขาสุดแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรครับ โอ้โห โซครับ อือหือ เตะมา คึก โอ้โห อะ อะไรเนี่ย ห้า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 เองเหรอ ทำไมเบาลง <laughs> นะครับผม รู้สึกว่าจะเบาลงนะครับ แต่โจมตียังไง โจมตียังไงไหน ไหน ห้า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  นี่คืออะไร ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทุกเทิร์นนั่นเองนะครับ ไม่มีการชาร์จก่อนนะ โอ้โห อัดกันแบบเต็มเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสำหรับโคบี้ระดับ Expert เป็นบอสเนี่ย เขาจะโจมตีประมาณนี้เลยนะครับผม เลือดเยอะๆเนี่ยเขาโจมตี สองพันห้าร้อย ครับ พอเลือดลดกว่าครึ่งหลอดเนี่ยเขาโจมตี เจ็ดพันห้าร้อย ครับ แล้ว สอง turn นะ สอง turn ครั้ง อ่า และถ้าเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาจัดเลยครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หน่วยทุกรอบเลยนั่นเอง โอเคครับ สำหรับใครที่ อ่า กลัวๆอยู่ก็พอจะรู้แนวทางแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเจ้าโคบี้กันเลยนะครับ รู้สึกเขาจะโจมตีเราเจ็บเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห ห้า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  อยู่นี่นะครับผม อ่ะ ผมจะใช้ท่าไม่ตาย <laughs> ของนี่เลย เซียนฟลู โอ้โหของนี่ครับเพิ่มพลังโจมตีตัวละครสายพลังบุญครับสองเท่าเป็นเวลา turn หนึ่งทีเดียว จัดไปครับมาดูกันว่าดาบเดียวจะตายไหม โอ้โหเจ็ดหมื่นครับ เรียบร้อยครับสำหรับโคบี้ครับ เห็นการโจมตีทุกอย่างชัดเจนไหมครับคุณผู้ชม เอาละครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ นะครับสำหรับใครที่กังวลว่าจะ ไม่สามารถชนะเจ้าโคบี้ได้ ต้องมี เอช พี ขนาดไหนในการรับการโจมตียังไง และต้องใช้อุซบค้อนทุบตอนไหนนะครับผมก็อย่าอย่ารีบทุบตั้งแต่แรกนะครับผมรีบทุบไปหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับผมก็รับการโจมตีมาก่อน สองพัน เอง แล้วพอเขาเลือดน้อยๆเนี่ยค่อยเริ่มทุบกันก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ area พิเศษนี้ครับเขาจะมีคู่มือหลักๆก็จะเป็นอ่าโรบินครับที่น่าสนใจนะครับคู่มือโรบินคู่มือโคบี้คู่มือเฮเมโป แล้วก็อ่าใครอ่ะซันจิมิสเตอร์องชายนะมีเยอะมากเลยมีปาลูด้วยมีใครกะอ่าฮาจิฮาจิครับฮาจิดาบหนวดปลาหมึกนะเพลงหกดาบนั่นเองนะครับผมก็เยอะเยอะจริงๆมีเยอะมีเยอะกว่านี้อีกไหมมีโคบี้นะมีโคบี้ร่างร่างเทพถูนะครับผมร่างเด็กเด็กรับใช้เทพถูนั่นเองนะส่วนจะเป็นอันไหนอีกเดี๋ยวไว้ดูใต้คลิปกันก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับถ้าใครยังสงสัยว่า ทำไม ทำไม ทีมของผมเลือดเยอะกว่าเพื่อน เพื่อนๆจะเล่นมาประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น นะ ผมทำไมเลือด หกหมื่น ได้นะครับไปดูกันเลยดีกว่านี่ครับ Edit Crew ครับเราไปอยู่ที่นี่เลยครับผม Ship Ability ครับนี่เรือเรืออะไรครับนี่เรือของอ่าทหารเรือครับเรือของทหารเรือมีความสามารถสุดจะอ่อนเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเคยอ่านนะครับเขาบอกว่าเขาจะ booster ตัวละครที่ยิงประเภทยิงอ่ะใครที่ใช้ปืนใครที่ใช้หนังกระติกใครที่ใช้การโจมตีระยะไกลๆเนี่ยเออเขาจะเป็นประเภท shooter นั่นเองนะครับเขาจะเพิ่มพลังไปสิบ <laughs> พลังโจมตีนะสิบ <laughs> แต่ที่เลเวลหกครับคุณผู้ชมเขาจะมีความสามารถอีกอย่างเพิ่มขึ้นมาสำหรับเรือทหารเรือเนี่ยจะช่วยเพิ่ม เอช พี ของ กลุ่มโจรสลัดของเราครับเพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสอง เท่าและที่เลเวลสิบนะครับอัปเกรดไปเลเวลสิบครับเราจะได้พลัง เอช พี คูณ หนึ่งจุดห้า เท่าเลยทีเดียวไม่ว่าเราจะใช้ทีมอะไรก็ตามโอ้โหเจ๋งมากๆนะครับผมเป็นอีกเรือที่น่าอัปเกรดมากๆถามว่าเรือนี้จะดีกว่า ดีกว่าบาราติเอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบาราติเอนี้ผมจำได้ว่าที่เลเวลสิบนะที่เลเวลสิบ max แล้วนะ เพิ่มได้แค่ สามพัน เองโอ้โหแต่ถ้าทีมเราเนี่ยผม boost จากเจ้าตัวเนี้ยเจ้าเรือตัวเนี้ยหมื่นกว่านะครับผมเออเพิ่มจากเรือเนี่ยหมื่นกว่านะครับเพราะว่ากัปตันทีมก็ เพิ่มไปแล้วครับสองเท่า เพื่อนก็เพิ่มอีกสองเท่า แล้วเรือเพิ่มอีก หนึ่งจุดสอง เท่า โอ้โห ทวีคูณกันขนาดนี้ครับ มันก็จะได้ประมาณ อ่า เท่าไหร่เนี่ย สี่จุดแปด นะ สี่จุดแปด นะ หนึ่งจุดสอง คูณสองคูณสอง นะครับผม สี่จุดแปด เท่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ ผมมีทีมเท่าไหร่นะ เนี่ย สี่จุดแปด เท่า หมื่น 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 หมื่นหนึ่ง อ่ะ หมื่น ประมาณหมื่นละ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ประมาณ หมื่นสามพัน ครับ คูณ สี่จุดแปด เข้าไปก็นั่นแหละครับ หกหมื่น กว่านั่นเอง โอเคครับ เรือที่แจ่มๆนะครับ ก็มีเรือ แมรี่ครับ แจ่ม แล้วก็เรือนี่เรือทหารเรืออีกลำหนึ่งที่แจ่มครับ สำหรับใครที่โคล่าเหลือๆเนี่ยสามารถอัปเกรดเจ้าเรือทหารเรือไว้ใช้ได้เลย มีประโยชน์แน่นอนนะครับผม ผมก็ลองอัปเกรดมาสักเลเวลหกก่อนเผื่อจะใช้รีวิวได้นะครับ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ข้อมูลให้กับคุณผู้ชมที่ดูคลิปผมจนจบนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ใช้ข้อมูลนี้ไปใช้ในการผ่านให้ได้ทุกๆคนนะครับผม และก็เก็บเจ้าโปสเตอร์โคบี้เฮเมโปกันให้ได้ทุกคนนะครับ ตัวละครสองตัวนี้สำคัญกับรูปเกมมากๆเลย โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม